พระมหาชนกเป็นชื่อของพระโพธิสัตว์ในเรื่องมหาชนกชาดก ทรงบำเพ็ญวิริยะบารมีคือความเพียรพยายามทำกิจอย่างไม่ท้อถอย โดยมหาชนกชาดกเป็นชาดกเรื่องที่สองในทศชาติ กล่าวถึงพระมหาชนกซึ่งพระบิดาถูกชิงราชสมบัติ พระองค์จึงคิดที่จะชิงราชสมบัติคืน จึงได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าทางทะเล แต่เรือก็ได้เกิดอับปางลง พระองค์ได้เพียรพยายามว่ายน้ำอยู่ถึง7 วัน 7 คืน เมื่อนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้รักษามหาสมุทรได้ผ่านมาเห็นพระมหาชนกกำลังว่ายน้ำอยู่ จึงได้กล่าวลองพระทัยพระมหาชนกว่า ใครหนอว่ายน้ำอยู่ได้ถึง7 วันทั้งๆที่มองไม่เห็นฝั่ง ท่านจะทนว่ายน้ำไปทำไมกัน พระมหาชนกทรงตอบว่า ความเพียรพยายามนั้นย่อมมีประโยชน์ แม้จะมองไม่เห็นฝั่ง เราก็จะว่ายไปจนกว่าจะถึงฝั่งสักวันหนึ่ง นางมณีเมขลาได้ยินดังนั้นก็ได้กล่าวว่า มหาสมุทรนี้กว้างใหญ่นัก แม้ท่านจะพยายามว่ายสักเท่าใด ก็คงไม่ถึงฝั่ง ท่านคงจะตายเสียก่อนเป็นแน่ พระมหาชนกทรงตอบว่า คนที่ทำความเพียรนนั้น แม้จะต้องตายไปขณะกำลังกระทำความเพียรอยู่ ก็จะไม่มีผู้ใดมาตำหนิติเตียนได้ เพราะได้ทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังแล้ว เมื่อนางมณีเมขลาได้ยินดังนั้น ก็ได้เอ่ยสรรเสริญความเพียรพยายามของพระมหาชนก และได้ช่วยอุ้มพาพระมหาชนกไปส่งถึงฝั่งแห่งเมืองมิถิลา และวางพระองค์ไว้ที่ศาลาในสวนแห่งหนึ่ง เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆอีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ